ขอกราบสวัสดีงามๆทุกท่านทุกคนนะครับ EP นี้จะมาพูดถึง เหตุการณ์ที่เขาเม้ามอยกันนั่นก็คือการด่วนจากไปของ ตระกูลใหญ่เมืองปากน้ำสมุทรปราการอย่าง อัศวะเหมนั่นก็คือ เอ ชนม์สวัสดิ์อัศวะเหมซึ่งหลายท่านก็คงจะทราบกันดีแล้วใช่ไหมคุณ ที่แกเนี่ยจากไปด้วยโรค ลมแดด จากไปอย่างกระทันหันในขณะที่ซ้อมแข่งรถอยู่ ซ้อมแข่งรถอยู่นะคุณ ไม่ได้ซ้อมเมียอยู่ พูดออกมาแบบนี้หลายคนก็คงจะรู้เพราะว่าครั้งหนึ่งแกเคยมีข่าวใหญ่โต ในเรื่องการลงไม้ลงมือกับอดีตภรรยาอย่างเจนนี่เทียนโพทองจำนำ คือโพทองสุวรรณของเจนนี่เขา ส่วนหมอกพูดแล้วมันเศร้า เพราะว่าทองเนี่ยอยู่โรงจำนำหมดแล้ว ผลงาน8 ปีของลุงตู่ จนกระทั่งเจนนี่เนี่ยทนไม่ไหวในที่สุดก็มีการหย่าร้างแล้วก็เลิกลากันไป แกก็ได้หันหน้ามาเอาจริงเอาจังกับการ ซ้อมแข่งรถยนต์แทนซ้อมภรรยา แต่ว่าในขณะที่แกซ้อมอยู่ที่สนามช้างอารีนาเมืองบุรีรัมย์มันก็ทำให้แก วูบลงไป ถึงแม้ว่าจะได้สองเจ้าพ่อใหญ่แห่งเมืองตำน้ำกินอย่าง อนุทินหมูย่างรมกัญชา หรือว่าลุงเนวิน ลุงห้อย120ดูแล อย่างใกล้ชิดแต่สุดท้าย สัจธรรมของชีวิตก็หนีไม่พ้นทุกคนนั่นก็คือ เกิดแก่เจ็บแล้วก็ ตาย ทิ้งไว้แต่ ความดีแล้วก็ความเลวที่ตัวเองเคยทำไว้ให้ คนเขาเมามอยกันอยู่ณขณะนี้บางคนเนี่ย ถึงกับ แสดงความเสียใจออกมาบอกว่า RIP ขอแสดงความเสียใจด้วยพี่ ถึงแม้ว่าตัวพี่จะจากไป แต่ ผลงานของพี่เนี่ยยังคงจะอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็น ทั้งโกงเงินวัด ทั้งคอร์รัปชัน ทั้งใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง ขอให้ไปสู่นรกกับภูมิที่ดีนะครับพี่โอ้โห มีนรกกับภูมิที่ดีด้วย ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่าเอ๋ ชนม์สวัสดิ์คนนี้เนี่ย คงได้ ไปเจอพ่อในนรกภูมิอย่างแน่นอน ในเพจสมุทรปราการบางคนก็เข้ามาแสดงความเสียใจบอกว่า ยังไง เราก็เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความดีใจ ดีใจกับชาวสมุทรปราการ บ้านเราที่ได้พ้นจากอำนาจมืดสักทีต่อไปนี้ขอให้ คนสมุทรปราการได้รับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็มีคนดีๆก้าวเข้ามาพัฒนา บ้านของเราให้เจริญขึ้นจากการที่โดนคอร์รัปชันโดยตระกูลดังตระกูลนี้ที่เป็นตระกูลคนมีสี จนกระทั่งตอนนี้ สิ้นสุดลงแล้วเพราะฉะนั้นขอถนนแล้วก็ทางฟุตบาทในสมุทรปราการบ้านเราได้รับการปรับปรุง ขอให้ ชาวสมุทรปราการบ้านเราเลือกคนดีๆเข้ามาตั้งใจพัฒนาด้วยนะเพื่อที่จะทำให้บ้านของเรานี้ได้น่าอยู่ขึ้น พอพูดถึงคนดีๆที่เขาจะอาสาเข้ามาพัฒนาเมืองสมุทรปราการให้เจริญขึ้นเนี่ยรู้ไหมว่า หมอกนึกถึงใคร กรุงศรีวิไล ซึ่งเขาเดี๋ยวนี้เนี่ย เป็นสมาชิกพลังประชารัฐแล้วก็ครั้งหนึ่งเขาได้สร้างผลงานให้ผู้คนทั้งประเทศได้จดจำนั่นก็คือการคุกเข่าลงไปแล้วก็กราบเท้าหรือว่าส้นตีน ประวิตร วงษ์สุวรรณ เท่านั้นยังไม่พอคุณ มาครั้งนี้ ลุงกรุงศรีวิไลเขาก็ได้ สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งด้วยการ ร้องไห้เข้าไปหาสื่อ แล้วก็ ระบายความในใจพร้อมทั้งน้ำตากับสื่อบอกว่าตัวแกเองเนี่ยร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน กระทั่งตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ยังร้องไห้ เพราะว่าเสียใจมาก ฮะเสียใจเมื่อได้ทราบข่าวการจากไปของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ไม่นึกไม่ฝันเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยยังนั่งประชุมกันพูดคุยกัน เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ก็ยังมีการกำชับ ให้ ตัวเองตัวลุงแกแล้วก็ลูกทีมเนี่ยให้ขยัน ตั้งใจ ทำงานลงพื้นที่เพื่อชาวสมุทรปราการแล้วที่สำคัญนอกจากมีการ ประชุมพูดคุยกันแล้วตอนเย็นก็มีการทานอาหารร่วมกันไม่คิดไม่ฝันว่าอาหารเย็นมื้อนั้นจะเป็นมื้อสุดท้าย จนกระทั่ง ที่แกพูดอยู่ตอนนี้แกก็บอกว่า แกก็ยังเสียใจแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลย แล้วหลายท่านก็คงจะทราบกันดีใช่ไหมคุณว่า ตระกูลนี้เนี่ย เขาเป็นหัวเรือใหญ่มีทั้งอำนาจ ทรงทั้งอิทธิพลมากมายแล้วก็ คุมเมืองปากน้ำสมุทรปราการมายาวนานแล้วที่สำคัญเขายังเป็นหัวเรือใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ด้วยคุณเพียงแต่ว่าหมอกไม่แน่ใจว่าหัวเรือใหญ่อย่าง ตระกูลอัศวเหมนี้เนี่ยจะใหญ่เท่ากับหัวเรือไททานิกไหม จะใหญ่เท่ากับหัวเรือสุโขทัยหรือเปล่า ที่หมอกไม่แน่ใจแต่ ที่แน่ใจนั้นก็คือทั้งสุโขทัยแล้วก็ไททานิกจมลงไปสู่ก้นทะเลนานแล้ว อย่าง อดีตภรรยาที่แต่งงานอยู่กินกันมาฉันสามีภรรยาจนกระทั่งมีลูกด้วยกันนั่นก็คือชมธิดา ตู่ นันทิดานอนตื่นสาย หรือว่าตู่ นันทิดากูมาสายเนี่ย ทุกวันนี้เขาก็ยังกุมอำนาจตำแหน่งอบจ.คุมสมุทรปราการอยู่ใช่ไหมคุณ แล้วคุณเคยแปลกใจไหมว่าตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่แต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ย ทำไมถึงไม่เคยมีเรื่องราวลงไม้ลงมือให้ผู้คนเขาได้เห็นคุณแปลกใจไหม ว่าเป็นเพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าตู่ นันทิดาเขาน่ะนอนตื่นสาย แล้วก็ตู่ นันทิดาเขาน่ะกูมาสาย นะอย่างเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ ไหม้โรงงานในเมืองสมุทรปราการครั้งนั้นคุณจำได้ไหมไหม้ทั้งวันทั้งคืนข้ามวันข้ามคืนจนกระทั่งไฟเนี่ยมอดลงไปตู่พึ่งโผล่หน้ามา แม้แต่ น้ำท่วมใหญ่ในเมืองสมุทรปราการจนชาวบ้านเขาพากันเดือดร้อน ท่วมจนข้ามคืนข้ามวันจนกระทั่ง น้ำเนี่ย เหือดแห้งลงไปตู่พึ่งโผล่หน้ามา เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าตลอดระยะเวลาที่ทั้งคู่อยู่กินกันทำไมถึงไม่เคยมีเรื่องราวลงไม้ลงมือกันขึ้นมานั่นเพราะว่า ตู่ นันทิดาเขาน่ะมาสาย มันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอหน้ากันจนกระทั่ง หย่าร้าง กันไปแล้วก็ แต่งงานใหม่อย่างเจนนี่เทียนโพทองจำนำ พอแต่งงานอยู่กินกันแป๊บเดียวไม่ทันไรเรียกได้ว่าหม้อข้าวยังไม่ทันดำ มันก็ทำให้ทั้งคู่มีเรื่องราวใหญ่โตเพราะว่าลงไม้ลงมือกับเจนนี่แต่ที่ไปที่มาที่ลงไม้ลงมือกันนั่นเพราะว่าเจนนี่เขาไม่ได้นอนตื่นสาย มันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วก็กลายเป็นว่าเจนนี่เธอน่ะเป็นกระสอบทรายในที่สุด นอกจากจะแต่งงานแล้วก็หย่าร้างกับตู่ นันทิดา นอกจากจะแต่งงานแล้วก็หย่าร้างกับเจนนี่ คุณรู้ไหมว่าเอ๋ ชนม์สวัสดิ์คนนี้เนี่ยเขายังเป็นคาสโนวาตัวพ่อตามรอยพ่อเชื้อรา หรือว่า บักเชื้อโรคทุกฝีก้าวเลยเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เคยมีข่าวคราวกับใหม่ เจริญปุระ คนถัดไป นอกจากตู่ นันทิดาที่ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานอยู่กินกันมาจนกระทั่งมีลูกด้วยกันแล้วก็ หย่าร้างกันไปมาถึงเจนนี่เทียนโพทองสุวรรณที่จดทะเบียนสมรสด้วยกันแต่สุดท้ายก็ หย่าร้างกันไปอีกครั้งมาจนถึงควงคู่กับใหม่ เจริญปุระ แรกๆก็หวานแต่พอนานๆก็ขมสุดท้ายก็ เลิกรากันไปเท่านั้นยังไม่พอ ยังมี ดารานางแบบสูงยาวแล้วก็เข่าดีคนนี้อย่างลูกเกดเมทนี กิ่งมะยม กิ่งพยมเนี่ยของเขาส่วนของเราเอาแค่กิ่งมะยมก็พอ ที่ทั้งคู่ก็เคยรักกันอย่างหวานชื่นรักกันอย่างดูดดื่ม ส่วนจะดูดแล้วก็จะดื่มอะไรนั้นขอให้ทุกท่านเนี่ยไปทำความเข้าใจกันเอง แต่ว่าสุดท้าย ความรักของทั้งคู่ก็ไปไม่สุดทางต้องเลิกรากันไปซึ่งลูกเกดเมทนีเนี่ยเขาก็มีการโพสต์ไว้อาลัยต่อการจากไปในครั้งนี้ด้วยบอกว่าขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของพี่ชายที่แสนดี สถานะตอนนี้ ในหัวใจของลูกเกดก็คือพี่ชายที่แสนดีทั้งที่ก่อนหน้านี้เวลาอยู่บนเตียงเนี่ยเรียกผัวขา เท่านั้นยังไม่พอคุณ เอ๋ ชนม์สวัสดิ์คนนี้เนี่ย นอกจากลูกเกดเมธานีแล้วเขาก็ยังมีความรักอย่างหวานชื่นอย่างดูดดื่ม กับแฟนคนใหม่ที่เป็นดาราสูงยาวเข่าดีอย่างโย ยศวดี หัสดีวิจิตรคนนี้ด้วย ก็เหมือนเดิมแรกๆก็ รักกันหวานชื่นแต่พอนานๆความรักมันก็กลับขมไปจนสุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกรากันไปทิ้งไว้แต่ความทรงจำซึ่งโย ยศวดีเนี่ยเขาก็มีการโพสต์ไว้อาลัยต่อการจากไป ของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์คนนี้ที่เป็นอดีตคนรัก ด้วยเหมือนกัน เรียกได้ว่า สาวๆที่ หนุ่มคาสโนวา หนุ่มเพลย์บอยแล้วก็หนุ่มแบดบอยทรงอย่างแบดแต่พอเจอแดดเรียบร้อย อย่างเอ๋ ชนม์สวัสดิ์คนนี้เนี่ยควงคู่มาแต่ละคนเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคุณไม่ว่าจะเป็นนักร้องระดับซุปตาดารานางแบบระดับซุปตาแล้วคุณรู้ไหมว่า แต่ละคนที่เคยเป็นอดีตภรรยาเคยเป็นอดีตคนรักที่ว่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ดาราธรรมดา แต่ว่าเขาเป็นถึงดาราที่เคยออกมาเอาปากคาบนกหวีดแล้วก็เป่าปิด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  ปิดประเทศกันอย่างสนุกสนานบานตะไทยกันมาแล้วเรียกได้ว่า นอกจากแกจะชอบกิน ขนมหวาน นะแล้วที่สำคัญแกยังชอบกินของคาวอีกด้วย นอกจากเรื่องสาวๆที่เป็นดาราที่เคยควงคู่ อย่างไม่สำนาแล้ว เรื่องสีเทาต่อมาของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์คนนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาได้รับฉายาว่าเป็นทายาทงูเห่าด้วยคุณ เป็นทายาทงูเห่ารุ่นที่หนึ่งนั่นก็เพราะว่า พ่อบังเกิดเกล้าหรือว่าพ่อแท้ๆของแกอย่าง วัฒนาอัศวเหม ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยก็เคยสังกัดในพรรคประชากรไทยของลุงสมัครสุนทรเวชร่วมงานกันมาร่วมงานกันไปแต่พอจะยกมือแต่พอจะสนับสนุนกลับยกมือสนับสนุนโหวตให้ ชวนหลีกภัย จนสุดท้าย ตัวเองก็ต้องหลีภัย ด้วยเหมือนกันในขณะที่ชวนหลีกภัยเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังลอยหน้าลอยตาเป็นประธานสภาเท่านั้นยังไม่พอ วัฒนาอัศวเหมพ่อบังเกิดเกล้าของแกเนี่ยก็ยังมี คดีทุจริตที่อื้อฉาวเป็นอย่างมากนั่นก็คือ ทุจริตโครงการบำบัดน้ำเสียคลองด่าน นะซึ่งเป็นคดีที่โด่งดังแล้วก็ยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้เพราะแกเนี่ยมีการหนีคดีแล้วก็หลีภัย ไปอยู่ต่างแดนส่วน ลูกชายสุดที่รักอย่างเอ๋ ชนม์สวัสดิ์เนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเพราะว่าได้รับสายเลือดของพ่อมาเต็มๆนั่นก็คือ คดี ทุจริต โกงเลือกตั้งเท่านั้นยังไม่พอ ยังมี V2 ด้วยการ มีคดีทุจริตโกงเงินทอนวัดแล้วไม่ใช่โกงน้อยๆด้วย โกงเป็นร้อยร้อยล้านจนกระทั่งถูกพิพากษาให้จำคุกไป แต่จำคุกไม่นานเนี่ยแกก็ได้ รับอภัยโทษออกมาเพราะว่าเป็นผู้ที่ มีอำนาจแล้วก็บารมี ในปากน้ำสมุทรปราการแล้วก็เป็นผู้มีบารมีในพรรค ประชารัฐ เท่านั้นยังไม่พอนอกจากแกจะได้ฉายาว่าเป็นทายาทงูเห่า ซึ่งหมอกเรียกว่าเป็นงูเห่ารุ่นที่หนึ่งแล้วคุณรู้ไหมว่างูเห่ารุ่นที่สองต่อมา คือใคร ก็คือคนใกล้ๆตัวนั่นเองที่ผู้คนเรียกกันว่า ครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่แห่งพรรคภูมิใจไทย หรือบางคนก็เรียกแกว่า ลุงห้อย120นั่นก็คือเนวินนี่เอง ลุงเนวินเนี่ยแกก็ได้รับฉายาว่างูเห่าเหมือนกันใช่ไหมคุณเพราะว่า ยกมือสนับสนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะทั้งที่ตัวเองเนี่ยอยู่กับ ลุงโทนี่วูดซัม นะจนสุดท้ายก็มีวาทกรรมอันลือลั่นออกมาบอกว่ามันจบแล้วครับนายผู้คนก็เลยตั้งฉายาให้ว่างูเห่า ซึ่งหมอกจะเรียกว่าเป็นงูเห่ารุ่นที่สอง นะเพราะว่ามันยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะงูเห่ารุ่นต่อมา ก็ยังอยู่ใกล้ๆยังอยู่แถวนี้นั่นเองนั่นก็คืองูเห่ามากมายที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยโดยการนำของ หมูย่างรมกัญชา อนุทินนะมีเยอะแยะมากจนเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมงูเห่าแต่ที่ผู้คนได้ยินแล้วก็จำขึ้นใจไม่ใช่ใครคนนี้ก็คือป้าศรีนวล เรียกได้ว่าเป็น ทายาทงูเห่ารุ่นที่3แล้วที่สำคัญ ลูกชายสุดที่รักของอนุทิน หมูย่างรมกัญชาเนี่ย เขาก็ยัง ชอบพอกันกับลูกสาวสุดที่รักของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมนะอย่างน้องเพลง ชมธิดา ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็คงจะรู้ว่า ตู่ นันทิดาผู้เป็นแม่เนี่ยได้ แต่งตั้งน้องเพลงเนี่ยเป็นเลขาส่วนตัวเข้ามาทำงาน จนเป็นที่กล่าวขานของผู้คนทั้งประเทศ พอมาคราวนี้น้องเพลงคนนี้ก็ได้เซอร์ไพรส์ให้กับผู้คนทั้งประเทศขึ้นมาอีกครั้งนอกจาก จะรักกันกับลูกชายสุดที่รักของอนุทินจนอนุทินเนี่ย เรียกได้ว่า เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วยังดันให้น้องเพลงเนี่ย เป็นถึงปาร์ตี้ลิสต์ในลำดับที่5อีกด้วย เรียกได้ว่า ความสัมพันธ์ ของทั้งคู่ระหว่างตระกูล อัศวเหมแล้วก็ อนุทิน หมูย่างรมกัญชาเนี่ย ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าอนุทินเขาหมายมั่นปั้นมือไว้ว่า เขาเนี่ยจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลด้วยใช่ไหมคุณเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม ฝนตกขี้หมูไหลคน มาเจอกัน ที่พูดแบบนี้เนี่ยนั่นก็เพราะว่า ตระกูลอัศวเหมตระกูลนี้เนี่ยเป็นตระกูลสีเทาเพราะพ่อของเขา อย่างวัฒนาอัศวเหมก็มีคดีสีเทา คดีทุจริตอย่างที่หมอพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ยังเป็นงูเห่าที่คิดคดทรยศหัวหน้าพรรคอย่างลุงสมัครสุนทรเวช จนกระทั่งตัวเองต้องหลีภัยส่วนเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ลูกชายก็ไม่ธรรมดาเจริญรอยตามบิดาทุกฝีก้าว นั่นก็คือ สีเทาไม่ว่าจะเป็นทุจริตอย่างที่หมอพูดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นยังไม่พอ ยังได้รับฉายาว่าเป็นทายาทของงูเห่าแล้วก็ควงสาวๆที่เป็นดาราแต่ละคนก็เป็น ดารา ขนมหวาน กะทิบูดที่ออกมาเป่านกหวีด ลูกสาวสุดที่เลิฟของเขาน้องเพลงชนทิดาเนี่ย ก็หมายมั่นปั้นมือ ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ 5 ของภูมิใจไทยด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่เรียกว่า ฝนตกขี้หมูไหล คน มาเจอกันจะเรียกว่าอะไรใช่ไหมคุณแต่ว่า พอวาระสุดท้ายในชีวิตต่อให้ตัวเองมีอำนาจมากมาย ต่อให้ตัวเองมีเงินทองมากมายมีคฤหาสน์ใหญ่โต มีสาวๆที่เป็นดาราไฮโซควงคู่มากมายแต่พอสุดท้ายบั้นปลายชีวิตแต่พอสุดท้ายของลมหายใจในวันที่ตัวเองจากโลกนี้ไป ก็เอาอะไรไปทั้งหมดไม่ได้สักอย่างเดียว ไปแค่ตัวเปล่าและสุดท้ายก็ คงจะเหลือเพียงแค่ ผงเถ้าธุลีของกระดูกแล้วก็ ความเลว ความดีให้ผู้คนได้พูดถึงอย่างที่หมอกกำลังพูดถึงให้พวกคุณฟังกันอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นหวังว่าหลายคนหลายท่านได้ยินได้ฟังแล้วก็คงจะเกิดความ สังเวชเกิดการปลงลงในชีวิตของเรา อย่างที่ทางศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าปลงสังขารคุณเคยได้ยินไหม มนุษย์เราเอ๋ยเกิดมาทำไม กำแพงวัดพระแก้วอยู่ดีๆเอาสีไปพ่นทำไม ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไปไม่ได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงจนเสียบปลั๊กเอาไว้นานๆ บางคนบอก กูจับลงไม่ได้ก็เพราะมึงพูดนี่แหละ เพราะฉะนั้น EP นี้นะฮะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองไว้ให้ดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันไว้เจอกัน EP หน้าขอกราบลาทุกท่านทุกคนหากว่ามีคำพูดใดที่พูดไปแล้วไม่เหมาะสมก็ขอกราบขออภัยงามๆทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีนะครับ